ท่านดับสิทธิ์ครับ
ต่อไปนั้นเป็นการพบกันระหว่างเรือมณีเกล็ดเพชรอยู่ในร่องน้ำสีแดงเอราวัณ88ร่องน้ำสีน้ำเงิน
โอ้โหนะครับร่องน้ำแดงนี้จากทีมงานหมู่8นะครับท่านผู้ใหญ่สิทธิรงค์พนมศรีและก็ท่านรังสรรค์สกุลแพง
รอบชิงชนะเลิศด้วย
ครับผม เอราวัณ88นี่ก็เป็นทีมงานเรือเก่าของคุณกีตาร์ตอนนี้ก็ โอ้โหนะครับเรือลำนี้วิ่งพอๆกันนะครับผลการซ้อมมาดูให้กำลังใจตลอดฝึกการซ้อมประมาณ1 เดือน
เมื่อ
สุดยอดเลยนะครับ
คืนนี้ฝีพายมณีเกล็ดเพชรเนี่ยโดนหางเครื่องปฐมบันเทิงศิลป์สู่กำลังไปหมดเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยหมดแรง
ออกมาแล้ว รู้อยู่ครับว่าเรือออกมาแต่ให้โคโศกหายใจก่อนบอกเอาละครับท่านผู้ชมดูดีๆครับโอ้เรือคู่ชิงชนะเลิศตอนนี้23ฝีพายมณีเกล็ดเพชรร่องน้ำสีแดงเจอกับเอราวัณ88ร่องน้ำสีน้ำเงินเปียกกันมาต้องถามว่าตอนนี้เอาละครับตอนนี้ดูดีๆครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครมณีเกล็ดเพชรมณีเกล็ดเพชรร่องน้ำแดงเอราวัณร่องน้ำสีน้ำเงินโอ้โหผายแดงมาตอนนี้แคปนะครับเงินรางวัลมีให้ใครอยากได้ทำเอาต้องถามว่ามณีเกล็ดเพชรกับตีเอราวัณเบียดกีเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอราวัณ88เอราวัณ88แชมป์เก่าแชมป์เก่าจะรักษาแชมป์ได้ไหมแชมป์ได้ไหมวันนี้เกมตามหรือแซงตามหรือแซงอย่าเบียดอย่าเบียดตามมาครับวันนี้เกมตามมาเอราวัณ88จี้พี่กันไปนะครับ โอ้ยนี่น้องครับลุกไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะครับโอ้ ท่านดาวสิทธิ์เป็นอย่างไร
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ประมาณ50 เมตรแต่เข้าสู่สัญญาณแบบตาที่ตรงนี้มาดีแกเพชรเดลวันแบบโคเกตเป็นโตจะได้ไปว่าตะกอเขียงแล้วเจ้าโอ้โหไปเจ้ามาดีแกเพชรเอราวัณแบบเบียดขึ้นมามาดีแกเพชรแบบตีเอราวัณเป็นเอราวัณเบียดจี
และ
สุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
โอ้โหสุดยอดเลย ครับผมสุดยอดเลยนะครับ เรือลำสอง คู่นี้นะครับเป็นเรือที่ผ่านการฝึกซ้อมกัน เป็นระยะเวลา ประมาณ1 เดือนนะฮะก็มีการมาฝึกซ้อมอย่างกำหนดให้มีโค้ชนะครับมีโค้ชมาฝึกซ้อมให้นี่แหละครับตัวอย่างที่สุดยอดเลยเป็นเรือท้องถิ่น23ฝีพายนะครับ ชิงถ้วยของท่านหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินี่คือกีฬาทางน้ำ
ครับ ถูกต้องครับ
วัฒนธรรมประเพณีแห่งสายน้ำ เพราะฉะนั้นฝากบอกพี่น้องชาวอำเภอเขาวงปีหน้า ท่านพ่อเมืองท่านอำเภอคงคา จะเป็นหัวหน้าเสือแล้วก็ทีมงานท้องถิ่นทุกท้องถิ่น
ครับ ถูกต้อง
ร่วมด้วยช่วยกัน
ท่านเอาแน่ครับปีหน้าท่านเอาแน่นะครับท่านอำเภอบอกว่าท่านเอาแน่
ครับ โอ้โห
<laughs> ครับผม ตอนนี้นะครับมณีเกร็ดเพชรนะครับเอราวัณ88ผ่านไป นะครับผลการตัดสินก็อย่างที่เห็นนะครับคือมณีเกร็ดเพชรนะครับจากหมู่8คุ้มใหม่นะครับร่องน้ำแดงชนะไปนะครับพี่น้องครับผมโอ้โห แค่ นิดเดียว